สวัสดีครับ เชิญเลยครับผม
สวัสดีครับผม
โอ้ย
สวัสดี
กันทุกวันเลยวิ่งกี่งานบ้างครับ
วิ่งกี่งานส่วนใหญ่จะมีวันงานเดียวครับงานเดียวต่อวันครับใช่ผมว่าพยายามจะ limit ไม่ให้ไปเยอะกว่านี้เดี๋ยวเหนื่อย เหนื่อยเกิน
ครับผมก็เรื่อยๆครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ มีหลายคนติดต่อมาครับก็ดีใจมากที่ได้ทำงานทุกวันเลยครับแต่ว่าก็ไม่ลืมที่จะดูแลสุขภาพครับผมใช่ก็พยายามแบบเข้าฟิตเนสเข้ายิมตลอดเวลาครับเพื่อรักษาสุขภาพครับไม่ให้ตัวเองโทรมครับแล้วก็มีคลินิกดีๆแถวนี้ครับผมใช่ ตรงนี้เลยครับไม่ใช่แถวนี้เลยครับ
มีครับมีก็คล้ายๆกับโฟร์ทเลยครับก็จะมีเรียกว่าอะไรเราแต่งหน้าทุกวันเนี่ยครับ
มีเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็ด้วยความที่ อาจจะมีสะสมบ้างอะไรเงี้ยก็จะมีเกิดสิวขึ้นบ้างแล้ว ผมเป็นคนที่ค่อนข้างแพ้ง่ายครับใช่จะขึ้นผื่นอะไรพวกเนี้ยเวลาเจอเหงื่อค่อนข้างเยอะ ใช่ก็นั่นแหละจะมีปัญหาตรงนี้มันก็จะขึ้นรอยแดงอะไรนิดนึงเป็นผื่นนิดนึงตอนที่อากาศร้อนๆหรือว่าเหงื่อออกอะไรเงี้ยครับ
เอาแล้วมีพี่หมอกลางหมอต่อ
ก็ต้องพึ่งตัวช่วยครับพึ่งคลินิกบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีเลเซอร์บ้างเลเซอร์สิวบ้างหรือว่าทำมาสหน้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะหาคลินิกที่ตอบโจทย์แล้วก็ปลอดภัยครับ
ถ้าวันนี้มีโอกาสที่จะให้พี่หมอกลางกับพี่หมอต่อช่วยดูแลเรื่องผิวแต่ละคนอยากทำอะไรบ้างครับ
ผมนะต้องเจมีไนน์ก่อนครับ
เอาก่อนเลยครับ
อ่า คือรู้สึกว่า ผมเป็นตอนนี้กำลังฮอร์โมนวัยรุ่นกำลังมาครับรู้สึกว่า
กำลังเป็นหนุ่มนะ
เออกำลังแตกหนุ่มเพิ่ง20 ปีไปไม่กี่วันนี้เองครับก็
20
สิวอะไรเงี้ยซึ่งผมเป็นสิวมาแล้วใช่ไหมครับสิวหายแล้วแต่รอยสิวยังมีอยู่อะไรเงี้ยก็ต้องปกปิดบ้างรู้สึกว่ามันต้องใช้อะไรถึงจะ ลบรอยสิวได้ครับ
จริงๆมันก็มีฝั่งวิตามินหลายตัว
ผมชอบของกินเนี่ยฮะรู้สึกว่าสบายหน้าดีครับรู้สึกว่าหน้าแบบมันเรียกว่าอะไรมัน fresh มากขึ้นใช่มัน
fresh ขึ้นเหรอ
fresh มากขึ้นครับแล้วก็เรียกว่าอะไรเราทำงานทุกวันเลยก็อยากให้แบบหน้าตา fresh ขึ้นทุกวันเลย
เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวหลังจากเสร็จแล้วพี่หมอต่อพี่หมอกลางรบกวนขึ้นไปทำให้น้องด้วยนะครับหลังจากพูดคุยกับเหล่าเซเลบริตี้เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะครับได้เห็นแบบ